สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาดูแบบฝึกหัดที่คุณครูให้นักเรียนไปเมื่อเช้านี้นะคะ เรื่องของการพิจารณาเส้นขนานนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าไปใน Live Worksheet แล้วนะคะ นักเรียนก็พิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียนลงไปนะคะ แต่หลายคนบอกว่าทำไม่ค่อยได้เลยค่ะ โอเค ในแบบฝึกหัดนี้นะคะ จริงๆเราก็จะใช้ความรู้เรื่องของมุมแย้ง อ่ามุมแย้งเป็นยังไง ถ้ายังไม่เข้าใจก็ต้องย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เรื่องของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง แล้วก็มุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง โอเค อย่างที่เราเรียนมานะคะ ว่าด้วยเรื่องของเส้นขนานเนี่ย มุมแย้ง มุมแย้งเนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากัน อ่ะ แล้วก็อีกอย่างอีก concept หนึ่งก็คือผลรวมของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็ผลรวมของมุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเนี่ยก็จะมีผลรวมเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เนี่ย concept ทั้งสองอย่างเนี่ยก็คือเราต้องนำมาใช้ประกอบการทำแบบฝึกหัดในเรื่องนี้ โอเค เรามาดูกันเลยในข้อหนึ่งจากรูปที่กำหนดนะคะ เขากำหนดให้ เดี๋ยว เขาเขากำหนดให้ เป็นไง ส่วนของเส้นตรง เอ บี ก็คือเส้นตรงนี้ ถูกไหม ส่วนของเส้นตรง เอ บี เนี่ย มันเป็นยังไง โอ้ เส้นใหญ่มาก <laughs> โอเค เดี๋ยว อ่ะ เขากำหนดให้ส่วนของเส้นตรง เอ บี เนี่ย เป็นไงคะ ขนานกับส่วนของเส้นตรง ซี อี ก็คือเส้นนี้ขนานกับเส้นนี้ ถูกไหม อ่ะ แล้วเขาจะมีเส้นตัดขวาง เส้นตัดขวางก็เป็น เอ่อ เป็นสี อ่ะ ชมพู ก็คือเส้นนี้ ถูกไหม เส้นนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นตัดขวาง โอเคยัง ทีนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไร มุมแย้ง ถูกไหม มุมแย้งก็คือมุมนี้ที่กำหนด มีขนาด หนึ่งร้อยสิบ องศา มุม มุมนี้มันจะแย้งกับมุมตรงนี้ ถูกไหม เนี่ย ตรงนี้มันก็ จริงๆ ถ้าต่อเส้นออกไปเนี่ย ถ้าต่อเส้นออกไป เห็นไหม มันจะเกิดมุมแย้ง ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับกี่องศา เอ้ย มีขนาดเท่าไหร่คะ กี่องศา หนึ่งร้อยสิบ องศาเช่นเดียวกัน เพราะว่าสองด้านนี้เป็นมุมแย้ง เพราะฉะนั้นสองอันนี้ก็ หนึ่งร้อยสิบ กับ หนึ่งร้อยสิบ ถูกไหม ทีนี้อะไรเกิดขึ้นบ้าง พอเรารู้มุมนี้ปุ๊บ เราก็จะรู้ตรงนี้ว่าเป็นมุมแย้ง ก็จะมีขนาด หนึ่งร้อยสิบ องศา แน่นอนว่าพอมุมนี้ หนึ่งร้อยสิบ มุมที่เกิดขึ้นตรงนี้ ก็ต้องมีขนาดเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบ บวกกับอีก เจ็ดสิบ ถูกไหมคะ เจ็ดสิบ องศา มุมนี้ก็จะมีขนาด เจ็ดสิบ องศา เพราะอะไร เพราะว่า มุมนี้มันอยู่บนเส้นตรงเดียวกันใช่ไหม หนึ่งร้อยสิบ บวกกับอีก เจ็ดสิบ มุมที่อยู่บน มุมภายในเส้นตรงเดียวกันเนี่ยก็จะมีขนาดรวมกันคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทีนี้ เรารู้มุมนี้ละ เจ็ดสิบ รู้มุมนี้ละ สามสิบ แน่นอนมุมที่เหลือตรงนี้ก็คือเท่าไหร่ เจ็ดสิบ กับ สามสิบ เป็น หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นมุมนี้คือ แปดสิบ องศา แปดสิบ องศา โจทย์ถามว่าอะไร A มุม เอ ดี อี มุม A มุม A D E ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามมุมนี้ มุมนี้มีขนาดเท่าไหร่ เท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตอก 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 อ่า ใครตอบได้เลย มีขนาด หนึ่งร้อย องศา เราก็ ใช้ความรู้เรื่องของ อ่ะ ใครจะตอบ มุมเนี้ยมัน แปดสิบ องศาแล้วใช่ไหม แล้วมุมเนี้ย กับมุมเนี้ยมันเป็นมุมที่อยู่บนเส้นตรงเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ แปดสิบ มุมที่ถามที่เราต้องการทราบนั่นก็คือมุมนี้ก็คือ แปดสิบ ลบกัน หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ตอบ หนึ่งร้อย องศาแค่นั้นเอง โอเค เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเนี่ย มุมที่โจทย์ถามก็คือมุม เอ ดี อี เนี่ย ก็จะมีขนาด หนึ่งร้อย องศานั่นเอง โอเคไหม คิดยากไหม ก็คือนักเรียนก็ต้องมี concept ของ เรื่องของมุมแย้ง ที่เรียนไป ถ้านักเรียนเรียนแล้วยังไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะคะ อ่ะ มาดูข้อสองกันบ้าง มุมนี้จากรูปที่กำหนด ส่วนของเส้นตรง พี คิว ก็คือเส้นนี้ ส่วนของเส้นตรง พี คิว นะคะ มันเป็นไงคะ มันขนานกับส่วนของเส้นตรง ที เอส ตรงนี้ อ่ะ มันเส้นขนานนะ เราก็จะ ได้ เส้นนี้ใช่ไหม เป็นเส้นตัดขวาง โอเคปะ อ่ะ ทีนี้มาหาขนาดของมุมบ้าง เราทราบมุมแรกก็คือมุมนี้ก่อนเลย ความรู้ที่จะเอามาใช้เราก็ต้อง นำความรู้เรื่องของมุมแย้งมา มุมนี้ สามสิบ ถูกไหม มุมนี้แย้งกับมุมไหน แย้งกับมุมนี้ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมุมนี้ สามสิบ องศา โอเคยัง เสร็จแล้ว มาหามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ สามสิบ กับ เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นก็ง่ายๆเลย ตรงนี้เท่าไหร่ ตรงนี้เท่าไหร่ถึงจะรวมเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงนี้คือ แปดสิบ องศา เพราะอันนี้เจ็ดสิบกับสามสิบเป็นหนึ่งร้อยละ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือแปดสิบ ทีนี้มุมที่โจทย์ถามคือมุม ที อาร์ เอส มุม ที อาร์ แล้วก็ S ตรงนี้ก็ง่ายๆเลยเท่าไหร่ แปดสิบ องศา นั่นเอง โอเคไหมคะ เราต้องทราบเรื่องของมุมแย้ง แต่เรื่องของมุมภายในในรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเราก็เรียนมาแล้วเนาะ เรียนตั้งแต่ป สี่ แล้วด้วยซ้ำไป โอเคยัง ยากไหม ก็ไม่ยากเนาะ โอเค เรามาดูข้อต่อไปนะคะ จากรูปส่วนของเส้นตรงที่ขนานกันคือส่วนของเส้นตรง เอ็ม ที และ ซี โอ ก็คือเส้นนี้เนาะ อ่า ส่วนของเส้นตรง เอ็ม ที และส่วนของเส้นตรง ซี โอ ทำไมส่วนของเส้นตรง เอ็ม ที และส่วนของเส้นตรง ซี โอ ขนานกันก็เพราะว่าตามโจทย์เลย โจทย์ให้มานี่ไง ง่ายมากเลย เพราะว่าสิ่งที่เห็นได้เด่นชัดนั่นก็คือมุมแย้งตรงนี้ สี่สิบห้า องศากับ สี่สิบห้า องศาเท่ากันเนี่ย ตรงนี้กับตรงนี้เป็นมุมแย้งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมุมแย้งมีขนาดเท่ากัน ก็จะสามารถสรุปได้ว่าส่วนของเส้นตรงคู่นี้มันเป็นยังไง มันขนานกัน เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ทำให้ส่วนของเส้นตรง เอ็ม ที และส่วนของเส้นตรง ซี โอ มีขนาดเท่ากัน เพราะ เพราะมุมแย้ง มีขนาดเท่ากันนั่นเอง เย้ โอเค เรามาดูข้อต่อไปจากรูปส่วนของเส้นตรงที่ขนานกันก็คือส่วนของเส้นตรง บี อาร์ แล้วก็ส่วนของเส้นตรง อี เอ นะคะ มันขนานกัน เพราะอะไร เพราะมุมอะไร มุมทั้งหมดเนี้ยเรียกว่ามุมอะไรคะ หนึ่งร้อยห้า องศากับ เจ็ดสิบห้า องศา หกสิบห้า องศากับ หนึ่งร้อยสิบห้า องศาตรงเนี้ยเรียกว่า อันนี้เส้นอะไร เส้นตัดขวาง เรียกว่ามุมภายใน อ่า เพราะมุมภายใน มุมภายใน ที่อยู่เป็นไง อยู่บนข้างเดียวกัน ของอะไรคะ ของเส้นตัดขวาง อ่า มีขนาดเท่ากันนั่นเอง เย้ เห็นไหมหนึ่งร้อยห้าบวกกับเจ็ดสิบห้าก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้ก็ หกสิบห้าบวกกับ หนึ่งร้อยสิบห้าก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา สองมุมนี้เรียกว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง อันนี้ก็มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางแบบนี้นะคะ ก็ถ้าทำแบบนี้ก็จะได้สิบคะแนนเต็มนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะเขียนเกินตรงนี้จริงๆตอบแค่ชื่อก็เพียงพอนะคะ ตอบว่ามุมแย้ง อันนี้ก็ชื่อของเขาก็คือมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง แต่บางคนอาจจะพิมพ์เกินมาว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา โอเค อันนั้นคือ concept ที่ถูกต้อง แต่ว่าคุณครูคุณครูพิมพ์ keyword ในการให้คะแนนไปแค่ชื่อไม่ได้ใส่รายละเอียดเพิ่ม เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนพิมพ์มาระบบอาจจะประมวลให้นักเรียนผิดในข้อนั้น แต่จริงๆคุณครูก็เอามาดูอีกทีนึงจริงๆข้อนั้นนักเรียนก็ตอบได้ถูกต้องนะคะ โอเคไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ เดี๋ยวนักเรียนก็ไปทำแล้วส่งคุณครูมานะคะ ก็ไม่เป็นไร อันนี้มันเป็นแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องคะแนนก็ ทำส่งมาก็จะได้คะแนนนะคะ แต่ถ้าไม่ทำส่งก็จะไม่ได้คะแนนนะคะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ